ถามเนี่ย พลูยังเออน้อง ก็ขอหมากไอ้บาทหลวง ขอหมากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคนแก่ คนชายอันว่าน้อง มีไลน์ไหมน้อง คนหญิงอันว่าลูกขึ้นนายช่องไลน์ไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ พลูยังเออน้อง <laughs> อย่าเปรต บาท สรุปว่าวันนี้ข้าเดินทางยอดทอง ครับ ทีนี้ข้าจะไปจีบผู้หญิง ธิดาทั้งสองว่ายังไงดีอะ คำแรกที่เจอหน้าน้องพูดเลยครับ น้องพูดเลยว่าน้องครับ ธิดาสาวครับ บัดนี้พี่มีความรักเต็มหัวใจที่จะมามอบให้น้อง ให้น้องเอาถุงพลาสติกมาใส่เอาความรักนี้ จ่อปากไว้ให้ดี แล้วพาไปใส่ช่องฟรีซ ถ้าน้องต้องการใช้ความรักนี้วันไหน เธอพาไปแช่น้ำ ความรักมันหมูสามชั้นเหรอ แหลงมากคนหญิงไม่ชอบเชื่อกูเถอะ คนชายสมัยนี้แหลงมากอารมณ์ดี คนหญิงเกลียด คนหญิงสมัยนี้ชอบแหลงสั้นๆ จีบหายนี่จีบหญิง เข้าไปแค่เสร็จแล้วคิดแล้วถามว่า พลูยังเออน้อง มึงไปนั่งให้พ้นนะ ตัวคุยจัดเปล่าๆ เราพี่อะไร แล้วยอดทองไม่ไปกับข้าเหรอ น้องขจรศักดิ์เดินทางกับผมอยู่นี่ว่าอย่าไป
ไปอยู่ไหมกับพี่บ่าวจะได้น้องเจ้า ว่าหน้าได้ตายโห ดูด้วย นู่ คนละบ้านเดียวกัน มันตามมาทันละเพราะมันรู้อยู่ รู้ว่าเล่มเท่าไหน ว่าคมแค่ไหนที่มันถืออยู่ เฉียงเข้าท้ายทอย ซอยเข้าหลักหู เลือดไหลดังพลูเด้อคนบ้านเรา เฮ้ย หน่อเผาดอนยา ไอ้ตาย
นี่มันเป็นนี่แล้ว มันนี่แล้ว อีเปรตนี่ก็เหมือนเวลากับผัวเองต้องให้หมาแกน มันลากับชู้ได้นะ มันพอได้ดีไป พอได้ดีไป เมียกูได้อยู่ช่วยเพื่อนจีบกูไม่ว่าไร แต่อีนี่โยมันโตมากูเพื่อนยังจีบเลย มึงอย่าคิดว่ากูเหลื่อมนะ กูเอาหน่อยเปรต
อย่า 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 อย่า
ไม่ใช่น้อยนะ แม่มชูก็อย่านึกว่าอีรอด ยกขึ้นมานี่ อย่าสั่น สั่นเลย ไม่ต้องสั่น สั่น หยุด ทั้งระบบได้กันรุ่นนี้นะ เครื่อง 800 นี่นะ มึงเป็นใครที่มาจีบเมียกูอะ กูถามแน่ กูถามว่ามึงชื่ออะไร ที่หลวงกูเขาหมาย ชื่ออะไร บายเออครับ แล้วตายโหงกับบายเออครับมัน เก่งก็แนวกูแล มึงรู้แล้วกันว่าคนมันกูในสุราษฎร์นี่ใครไม่รู้จัก ฮะ มึงชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อเท่งครับ เอ๊ะ เท่งกันกูนั่น กู
ให้กูยืมก่อนเลยเด้ กูก็ให้รับต่อเลยนี่นะ เดี๋ยวว่านะ
ยืม
ยืมชื่อ ยืมตังค์เฉยๆ ก็ไม่ได้
ชื่อเท่งเหรอ ครับ อุบาทว์ เย็ดแม่เท่งเปรต